From the demons in your mind, then I took yours and made them mine.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ กับยามเช้าค่ะ เป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเจ้าของกิจการนะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานประจำหรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าความสำเร็จหรือความสุขเนี่ยจะอยู่ได้ในร่างกายที่แข็งแรงเท่านั้นนะคะ ตราบใดที่ร่างกายเราแข็งแรงอ่ะ เราจะมีพลังไปสร้างสิ่งดีๆ สร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับโลกใบนี้ได้ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราเจ็บป่วยขึ้นมานะคะเพื่อนๆ โอกาสที่เราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จหรือว่าโอกาสที่เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขท่องเที่ยวมันก็จะลดน้อยลง ดังนั้นนะคะฝากเพื่อนๆค่ะอย่าลืมออกกำลังกาย แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยการเลือกอาหารการทานที่ดีมีประโยชน์นะคะ เช้านี้ค่ะมาเติมเต็มความสุขสดชื่นให้กับร่างกายเรานะคะสำหรับตัวพิมพ์เองพิมพ์เลือก S Plus Coffee กาแฟดีๆสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ เช้านี้ออกกำลังกายง่ายๆกับ Body Weight นะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะ มีเสื่อแค่ชิ้นเดียวก็สามารถทำได้นะคะ ใครสามารถ sit up ใครสามารถ plank หรือว่าใครสามารถที่จะแบบ เอ่อ half sit up เนี่ย เออ เขาเรียก mountain twist หรือเปล่านะคะ ใครสามารถทำได้ก็ก็ทำเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้พร้อมเนาะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแบบเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะ มีเป้ มีรองเท้าที่ดี แล้วไปยิมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะคะเพื่อนๆ สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ละค่ะ อย่ารอนะคะ อย่ารอให้เวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้วมาบอกว่ารู้งี้ฉันเริ่มตั้งแต่วันนั้นดีกว่า อย่า อย่าแบบไม่อยากได้ยินคำว่ารู้งี้นะคะ อ่า นี่เลยค่ะ ความสดชื่นของพิมพ์ในยามเช้าก็คือ S Plus Coffee นะคะ กาแฟดีๆของสายรักสุขภาพค่ะ เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟแต่อยากดูแลสุขภาพด้วย ก็เลยเลือก S Plus Coffee กล่องสีน้ำเงินค่ะ เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ ไขมันทรานไม่มี ไขมันทรานคือไขมันที่มาจากสัตว์นะคะ ไขมันที่มันสามารถอุดตันในเส้นเลือดได้ ไขมันที่เป็นไขมันเลวค่ะ แต่อันนี้เป็นธัญพืชสกัดนะคะ สกัดจากธัญพืชมีถั่วขาวด้วย แล้วก็มีกรดอะมิโนของโปรตีนนะคะ ทั้งหมด สี่ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นตระกูล L นะ L-Carnitine L-Arginine L-Glutamine นะคะ ไกลซีน สำหรับคนที่เป็นสายออกกำลังกายนะคะ นี่เลย สำหรับคอกาแฟที่บ้านจะเสียงดังๆหน่อยนะคะ วันนี้พอดีข้างบ้านเขาต่อเติม ก็แต่ก็แบบ คืออยากมาทักทายอะค่ะ เออ คือ พิมพ์ไม่เคยมองว่าทุกอย่างคืออุปสรรคคือปัญหาเนาะ เออ เราอะ ถ้าเรามองว่ามันคือปัญหาก็คือปัญหา แต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันคือแค่ atmosphere มันคือแค่บรรยากาศ เออ เรา เราสามารถที่จะสร้างสรรค์บรรยากาศดีๆได้ด้วยตัวเรานะคะ มอง มองข้ามบรรยากาศรอบข้างได้ <laughs> แล้วก็นี่เลยค่ะ วันนี้พิมพ์มีหัวข้อที่อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ หรือมาแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้ำฝนนะคะ คนสวย <laughs> คนงามของน้อง ก็ วันนี้นะคะ สิ่งที่พิมพ์อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเนาะ ในเรื่องของงานปัจจุบันกับงานสร้างอนาคต พิมพ์มาให้ความสำคัญของงานนะออกเป็นสองแบบ ก็คืองานเพื่อนะคะ เอ่อ งานเพื่อเลี้ยงชีวิตกับงานเพื่อสร้างชีวิต หลายคนตอนเนี้ยคือต้องตื่นเช้าไปตอกบัตรไปทำงานใช่ไหมคะ หลายคนก็คือ เอ่อ มีกิจการเป็นของตัวเอง มีร้านค้า มีห้างร้าน มีบริษัทนะคะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม คิดถึง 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 ไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่จังหวัดภู ภูเก็ต แล้วก็จะไปเกาะหลีเป๊ะด้วยนะคะ อ่า อันนี้ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นสำหรับทีมงานเนาะ <laughs> จะไปหลีเป๊ะด้วย สองวันหนึ่งคืนค่ะ เออ น่าจะเป็นเดือนอะไรนะ สะสมมีนาเมษาพฤษภา มิถุนาค่ะ มิถุนา เนาะ อยากพาพี่น้องเราครอบครัวเมจิกสตาร์นะคะ ดวงดาวแห่งความสำเร็จทุกดวงอะ ไปเที่ยวไปผ่อนคลาย เพราะว่าเราไม่ได้มีบรรยากาศของการท่องเที่ยวมาปีกว่าๆแล้ว ตั้งแต่มกราติดทริประยองเพื่อนๆไว้ หลายคนเลยแหละ น่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน แล้วไม่ได้ไปสักที พอดีช่วงนั้นมีนาโป๊ะประกาศโควิดออกมา เราก็รอรอมันก็เลยยาวส่งผลมาจนถึงมีนาปัจจุบันนะคะ ก็เลยอยากพาเพื่อนๆเที่ยว โอเค ออกนอกเรื่องละ มาค่ะ มาค่ะ <laughs> วันนี้นะคะ พิมพ์จะมาแบ่งปันในเรื่องของงานสร้างชีวิตกับงานสร้างอนาคต เพราะว่า เอ่อ งานสร้าง ชีวิตเนี่ยถามว่าสำคัญสำหรับสำหรับทุกคนไหม พิมพ์มองว่าสำคัญนะ เพราะว่างานสร้างชีวิตเนี่ยมันคือเราอยู่กับโลกปัจจุบัน เราอยู่กับสถานการณ์ปัจจุบันที่เราต้องกิน ต้องใช้ ต้องเดินทาง ต้องเลี้ยงดูบุพการี พ่อ แม่ พี่ น้อง หรือบางคนมีสามีที่เราจะต้องแบ่งเบาภาระเขา แล้วก็บางคนมีลูกที่เราจะต้อง เอ่อ เลี้ยงเขาให้เจริญเติบโต จะต้องให้การศึกษาที่ดีกับเขา ดังนั้นน่ะ งาน ที่สร้างชีวิตหรือท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยสำคัญกับเรามากๆ ดังนั้นวันนี้ใครที่ทำงานประจำอยู่ พิมพ์ส่งกำลังใจให้นะคะ พิมพ์ส่งกำลังใจให้ ก็คือให้กอดงานประจำ ให้รักงานประจำของคุณ นะ เหมือนชีวิตของคุณ พิมพ์เคยนะคะที่เป็นลูกจ้างเขาแต่หัวใจแม่งผู้ประกอบการ <laughs> รักงานพอปั่นเราเป็นเจ้าของ เออพิมพ์อยากให้ทุกคนแบบลองสวมหัวใจผู้ประกอบการก็คือรักงานให้เปรียบเสมือนงานชิ้นนี้เป็นงานของเราสิ่งที่เราได้มานอกจากท่อน้ำเลี้ยงหรือเงินเดือนที่เราได้เป็นผลตอบแทนจากจาก เอ่อจากห้างร้านจากบริษัทจากองค์กรนะคะ มันทำให้ชีวิตเราอะสามารถไปต่อได้แล้วที่สำคัญสิ่งที่เขาให้เรามากกว่านั้นก็คืออะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆประสบการณ์ค่ะ เออประสบการณ์ในงานที่เราทำสมมุติว่าเราเป็นครูเนาะเราก็มีประสบการณ์การสอน จนเราเก่งจนเราเชี่ยวชาญจนเป็นผู้ชำนาญการเสร็จแล้วเราอาจจะสามารถไปเปิดติวเตอร์นะคะจนเราแบบเออ ลูกศิษย์ลูกหารักแล้วบอกต่อว่าเรียนกับครูคนนี้มีความสุขเรียนกับครูคนนี้ครูคนนี้สอนเก่งมากอย่างเงี้ย พอเราชื่อเสียงเราดีเราสามารถที่จะเปิดติวเตอร์ได้โดยที่เราอาจจะจ้าง เอ่อคุณครูต่างๆมาช่วยเราสอนอย่างเงี้ย อืม พอเราแบบเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่เราได้จากงานประจำที่มันนอกเหนือกว่าคำว่าเงินเดือนอ่ะมันคือประสบการณ์อ่ะเพื่อนๆมันคือชั่วโมงบินอ่ะ <laughs> เออพี่พี่ประดิษฐ์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึงนะคะเป็นแก๊งเป็นก๊วนเดียวกับพี่แขกใช่ปะ <laughs> ก็คือเรารู้จักกันมานานแล้วเนาะแล้วก็แบบเออนึกถึงคุณพี่อยู่ตลอดเห็นคุณพี่แบบ เป็นเป็นที่รักของเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะคือแค่เห็นหน้าเราก็มีความสุขเห็นหน้าเราก็ยิ้มได้เออคนบางคนน่ะเกิดมาเพื่อสร้างความสุขเพื่อสร้างสีสันให้กับโลกใบนี้เนาะ พอเห็นหน้าปุ๊บเรามีรอยยิ้มได้ <laughs> เออ ก็คิดถึงค่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขวันนี้พิมพ์อยากให้ทุกคนน่ะรักในสิ่งที่ตัวเราทำนะคะอย่ามองว่ามันเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อยอย่ามองว่ามันเป็นแค่งานที่แบบได้เงินนิดเดียวไปค้าขายในตลาดแล้วแบบได้เงินแค่หลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไม่มีเขาอ่ะถามดิว่าเราลำบากไหมเราก็ลำบากเราอาจกว่าเราอาจจะลำบากกว่าที่เป็นอยู่จริงไหมคะ แต่ว่าวันเวลาผ่านไปสิ่งที่เราได้อะมันคือประสบการณ์ มันหาซื้อไม่ได้นะไอ้คำว่าประสบการณ์อะ ไอ้ความรู้อะมันยังพอเรียนใน YouTube เรียนในโรงเรียนเรียนในสถาบันต่างๆเขายังพอมีสอนแต่ชั่วโมงบินหรือประสบการณ์เนี่ย มันต้องหาด้วยตัวเองจริงไหมคะแล้วบางทีนะ เราอะอยากตามคนอื่นเขาว่าร้านอาหารร้านเนี้ยเปิดแล้วแม่งคนเยอะมากเลย เราก็ไปดูสูตรเขานู่นนี่นี่นั่นนะแต่พอเราทำเองอะ มันก็ไม่เห็นคนเยอะแบบเขาเลยมันก็ไม่เห็นแบบ เฮ้ยอร่อยแบบเขาเลยเขาอาจจะมีเทคนิคหรือมีแท็กติกอะไรที่มากกว่านั้น ดังนั้นน่ะสิ่งที่มันเหนือกว่าคำว่าเรียนรู้ก็คือคำว่าลงมือทำแล้วก็ประสบการณ์ เออ บางทีคนเราเรียนจนหัวบวมอะ เราเรียนทำอาหาร เราเรียนแบบเราเก่งทุกทุกอาหารเลยนะเออหลายๆจานเราทำได้เลยแต่เราไปเปิดร้านทำไมแม่งไม่ปังวะทำไมคนอ่ะเข้าร้านเราครั้งสองครั้งเราหายมันอาจจะมีอะไรที่มากมายกว่านั้นค่ะเพื่อนๆอย่างเช่นบรรยากาศของร้านเป็นยังไง เออ atmosphere เป็นยังไงเออ relation connection สำหรับเจ้าของร้านกับ กับลูกค้าเป็นยังไงพิมพ์เคยเข้าร้านร้านหนึ่งนะเพื่อนๆเป็นร้านปลาจุ่ม เออพอพิมพ์เข้าไปแล้วปุ๊บบรรยากาศที่พิมพ์ได้รับคืออะไรอ่ะเจ้าของร้านเข้ามา take care สวัสดีค่ะมาอีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเดินจูงมือเรานี่เลยตรงนี้บรรยากาศดีมากนักร้องวันนี้นักร้องดีมากนักร้องเพราะมาก เออ คือเจ้าของร้านมาต้อนรับเพื่อนๆเชื่อไหมว่ากิจการน่ะเออหัวใจของผู้ประกอบการกับหัวใจลูกจ้างลูกน้องอ่ะมันต่างกันนะ เออเวลาผู้ประกอบการดูแลลูกค้าเขาแทบจะอุ้มเขาแทบจะประเคน คือพิมพ์อ่ะ คือแบบหลายคนอาจจะมองว่าใช้คำว่าเออ ลูกค้าคือพระเจ้าแต่สำหรับตัวพิมพ์เองแล้วเนี่ยคือ พิมพ์มองว่าลูกค้าคือญาติพี่น้อง เรารักญาติพี่น้องแบบไหนเราก็รักลูกค้าให้ได้แบบนั้นนะคะเออวันนี้เราก็ต้องมาศึกษาแทนที่เราจะแบบ หาแต่ความรู้อย่างเดียวอะเราก็ลงมือทำสะสมประสบการณ์ด้วยเพราะการที่คนเราจะประสบความสำเร็จอย่างร้านค้าน่ะมันมีนอกเหนือกว่าคำว่าทำอร่อยเออมันมีนอกเหนือกว่าคำว่าบรรยากาศมันอาจจะเป็น connection ของเจ้าของร้านไหม อย่างเช่นร้านเสริมสวยเราเข้าเราอยากเจอใครเราอยากเจอเจ้าของร้านบางทีเราเป็นเจ้าของร้านอาหารแต่เราไม่เคยลงมาดูเลยแล้วบางทีลูกน้องผิดพลาดโดยลูกน้องไปเสิร์ฟแล้วหน้าบึ้งหรือเปล่า เออวางจานดังโป๊กปากโป๊กปากแขกไม่ประทับใจเข้าครั้งสองครั้งหลังจากนั้นเลิกหรือเปล่าอย่างบางทีพิมพ์ไปร้านอาหารนะร้านนี้เออรสชาติกลางๆนะแต่ บริการ โคตรเทพโคตรเทวดาพิมพ์ก็เลือกมาร้านนี้เอาเอาร้านนี้ไว้รับรองแขกไว้รับรองผู้หลักผู้ใหญ่ไว้รับรองลูกค้าประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยค่ะคืออะไรหลายๆอย่างที่มันประกอบกันมันเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราอะประสบความสำเร็จเนี่ยค่ะอันนี้คือ งานที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงใช่ไหมคะงานที่อยู่กับชีวิตปัจจุบันงานที่เขาเรียกว่างานเลี้ยงชีวิต แต่วันนี้พอเรามีงานเลี้ยงชีวิตพิมพ์อยากฝากข้อคิดกับเพื่อนๆนิดนึงในเรื่องของงานสร้างอนาคต เรามีงานเลี้ยงชีวิตแล้วทุกๆคนเคยเห็นไหมคะว่างานบางงานเนี่ยพอโลกมันหมุนไปวันเวลามันหมุนไปเนี่ย ไอ้งานเหล่านั้นเนี่ยมันตายไปจากโลกใบนี้ก็มีนะ เคยเห็นกล้องไหมคะกล้องดิจิตอลกับกล้องอะไรนะกล้องฟิล์มอะอยู่ๆกล้องฟิล์มก็อันตรธานหายไปจากโลกใบนี้อาชีพบางอาชีพก็อันตรธานหายไปจากโลกใบนี้พิมพ์เป็นคนโคราชเนาะเป็นเด็กโคราชอันแน่เรียกตัวเองว่าเด็กโคราช <laughs> ก็ไม่เด็กแล้วนะ <laughs> ผู้ใหญ่โคราชมันดูไม่สุภาพเนาะต้องเด็กโคราช เออพิมพ์เป็นเด็กโคราชเนาะแล้วแบบไปร้านย่าโมมันจะมีอาชีพอยู่อาชีพหนึ่งก็คือตากล้องถ่ายรูป ตากล้องเนี่ย เขาก็จะถ่ายรูปออกมาแล้วก็ใช้เวลาประมาณห้านาทีหรือครึ่งชั่วโมงในการล้างฟิล์มออกมาเป็นรูปภาพให้กับลูกค้าเวลาลูกค้ามาไหว้ย่าโม นะเขาก็จะถ่ายแล้วใส่กรอบเก็บเป็นที่ระลึกอะไรประมาณเนี้ยถ้าสมัยนี้ก็จะเป็นแบบถ่ายลงจานใช่ไหมเออเที่ยวกาญจนบุรีเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีโคราชก็มีเหมือนกันเสร็จแล้วเชื่อไหมว่าอาชีพเนี้ยแบบอันตรธานหายไปโดยไม่รู้ตัว เออเพราะว่าโลกมันหมุนไปเขาก็ต้องเปลี่ยนตามแล้วถ้าเราจะต้องรอรูปจากเขาครึ่งชั่วโมงไม่มีใครรอเพราะอะไรทุกคนมีมือถือทุกคนถ่ายรูปได้แล้วกล้องในมือถือสมัยนี้มันละเอียด โอ้หลายล้านพิกเซลมากๆเลยละเอียดยิ่งกว่ากล้องดิจิตอลอีกเชื่อไหมว่าแต่ก่อนอ่ะพิมพ์อ่ะเคยแบบตอนมหาลัยอ่ะนะเออเคยมีกล้องฟิล์มแล้วโละกล้องฟิล์มทิ้งซื้อกล้องดิจิตอลเชื่อไหมพอชีวิตผ่านมาอยู่ในวัยทำงานเฮ้ยกล้องดิจิตอลแทบหมดความหมายแล้วเพื่อนๆตอนนี้กลายเป็นมือถือมือถือแบบ ละเอียดมากกว่ากล้องดิจิตอลอีกถ้าเราอยากได้รูปอันนี้เราก็เอาลงคอมสั่งปริ้นอะไรอย่างเงี้ย เออดังนั้นอาชีพมันบางอาชีพมันจะตายหายไปจากโลกใบนี้ถ้าเราไม่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาดังนั้นพิมพ์ฝากเพื่อนๆแง่คิดเพื่อนๆสำหรับวันนี้ว่าอาชีพนะปัจจุบันเป็นอาชีพที่ดีกอดเขาไว้ดีๆกอดเขาไว้แน่นๆแล้วทำมันอย่างเต็มที่เรียนรู้ลงมือทำเพื่อสะสมประสบการณ์นะคะแต่อย่าลืม สิ่งสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมเลยคืองานสร้างอนาคตค่ะเพื่อนๆงานสร้างอนาคต งานไหนที่มันสร้างอนาคตหมายถึงมันส่งผลลัพธ์ให้ในอนาคตมันเป็น passive ในอนาคตมันทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบ slow life นะคะวันนี้พิมพ์กำลังสร้างงานเพื่ออนาคต นะเนื้องานเพื่ออนาคตก็คือวันนี้พิมพ์ออกมาไลฟ์แบ่งปันเพื่อนๆทุกวันเพื่อให้เพื่อนๆรู้ว่าการดูแลสุขภาพดีอย่างไรแล้วพิมพ์เชื่อว่าทุกๆเจนไม่ว่าจะเป็น Gen X Gen Y Baby Boom Baby Boomer นะคะเอ่อ Gen Z คือทุกเจนน่ะต่อไปอายุเขาเยอะขึ้นเขาก็มีโรคเสื่อมต่างๆของร่างกายดังนั้นการออกกำลังกายหรือการดูแลสุขภาพจึงเป็น เป็นเทรนด์ที่ไม่เคยตายไปจากโลกใบนี้ ดังนั้นถ้าใครยังไม่เริ่มที่จะเรียนรู้หรือ เอ่อดูแลสุขภาพนะวันนี้พิมพ์บอกได้เลยคุณจะเอานะคะเราจะเอาจากโลกใบนี้เพราะว่า ทุกๆอาชีพเนี่ย คือแบบต้องอาศัยสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง นะเราถึงจะประสบความสำเร็จในอาชีพส่งผลให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ค่ะใครที่มีงานสร้างชีวิตอยู่แล้วลองมองหาอะไรทำเพิ่มซึ่งเป็นงานสร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะสำหรับพิมพ์พิมพ์เลือกแล้วงานสร้างอนาคตของพิมพ์คืองานออนไลน์แล้วก็เป็นเทรนด์ในเรื่องของสายสุขภาพหรือว่าดูแลสุขภาพซึ่งผลิตภัณฑ์ที่พิมพ์เลือกอ่ะก็คือ S Plus Coffee กาแฟดีๆของคนรักสุขภาพนะคะแล้วก็โปรตีนซึ่งเป็นโปรตีนชนิดชง แล้วก็โปรตีนชนิดเม็ดนะคะโปรตีนชนิดชงที่พิมพ์เลือกก็คือโกลโปนะคะเอ้ยโกโกเอนไซม์ขอโทษโกเอนไซม์เออซึ่งเป็นสินค้านวัตกรรมค่ะเป็น จริงๆจะเรียกเขาโปรตีนก็ไม่ได้นะเพราะว่าเขาเป็นเอนไซม์ซึ่งเอนไซม์เนี่ยมันโมเลกุลมันเล็กมากยิ่งกว่าโปรตีนเพราะโปรตีนมันจะเป็นโมเลกุลใหญ่ใช่ไหมคะแต่เอนไซม์เนี่ยจะอยู่ในรูปกรดอะมิโนที่พร้อมใช้พร้อมดูดซึมกินเข้าไปแล้วทำไมจึงเห็นผลได้ไวทำไมจึงสดชื่นได้ไวทำไมผู้ป่วยติดเตียงติดเตียง <laughs> ติดเตียงหรือผู้ป่วยระยะพักฟื้นกินเข้าไปแล้วเขารู้สึกสดชื่นแล้วเขาสามารถลุกขึ้นมาแบบมีเรี่ยวมีแรงกินข้าวเองได้คือเคสมหัศจรรย์ของพิมพ์มีเยอะแยะนะคะแต่สำหรับใครที่ยังไม่เคยทานอยากทานก็ทักแชทกันเข้ามาและสำหรับสายออกกำลังกายหรือสำหรับคุณแม่หลังคลอดหรือสาวๆที่ต้องการปั้นหุ่นแล้วก็ต้องการลีนในระยะเวลาที่ค่อนข้างแบบรวดเร็วเนาะนี่เลยเร่งการเผาผลาญเร่งการขับถ่ายนะคะไม่ใช่เร่งการขับถ่ายเอ่อช่วยสมดุลปรับสมดุลในเรื่องของระบบการขับถ่ายแล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องของระบบฮอร์โมนดังนั้นจะคืนความเป็นหนุ่มเป็นสาวให้เรานะคะเด็กๆทานได้วัยรุ่นทานดีแล้วที่สำคัญวัยทำงานอย่างเราขาดไม่ได้ค่ะคือโปรตีนชนิดเม็ดนะคะเอ่อไฟโตโปโปรตีนเม็ดสกัดเข้มข้นจากถั่วสีสี เออ ลีนไวเร่งการเผาผลาญออกกำลังกายนิดเดียวแบบ burn ไวมากเหงื่อแอะเหงื่อแตกซิบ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 เลยนี่ค่ะ ไฟโตโปนะคะ อาหารเช้าของพิมพ์ก็จะประมาณนี้เป็นกาแฟ แล้วก็ชง โปรตีนเข้าไปในกาแฟเลยกาแฟแก้วนี้ก็จะฟินก็จะละมุนค่ะ นี่ แล้วแบบอยู่ได้ทั้งวันแต่พิมพ์ก็ทานนะทานข้าวคือไม่ไม่อดไม่เคยอดการการควบคุมน้ำหนักหรือการลดน้ำหนักไม่ใช่การอดอาหารนะคะเพื่อนๆพอเราอดอาหารน่ะเราลดจริงเราผอมลงไวแต่เนื้อเราเหลวแล้วก็แบบ ซีเซียวแล้วก็แบบ คือดูเหมือนคนป่วยอ่ะเพื่อนๆ เออ เหมือนคนป่วย ไม่ได้สดชื่น แล้วก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงทำงานได้แบบ ไม่ไม่เฟรชนะคะ ดังนั้นการลดน้ำหนักหรือการควบคุมน้ำหนักไม่ใช่การอดอาหารนะคะ ก็ฝากไว้ อันนี้อาหารเช้าของพิมพ์ แล้วก็ก่อนออกกำลังกายพิมพ์จัดแคปซูลไฟโตโปรสองเม็ด สองแคปซูล แล้วก็ถ้าใครอยากจะอัดหน่อยก็คือหลังออกกำลังกายอีกสอง เพราะว่าหลังออกกำลังกายเนี่ยร่างกายต้องการโปรตีนเพื่อซ่อมแซมมัดกล้ามเนื้อไอ้ส่วนที่เราเมื่อยล้าเจ็บเจ็บปวด ตรงไหนที่เราออกกำลังกายอย่างเราซิทอัพอ่ะเราก็จะเกร็งในเรื่องของหน้าท้อง เออถ้าใครต้องการล่องสิบเอ็ดนะคะ กล้ามเนื้อในเรื่องของหน้าท้อง ก็หลังออกกำลังกายสองแคปซูล วันหนึ่งพิมพ์ทานสี่แคปซูล แต่จริงๆทานเวลาไหนก็ได้ไง เพราะเขาเป็นอาหารไม่ใช่ยา ไม่ใช่ว่าต้องกินหลังอาหารเพื่อลดการกัดกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ อันนี้คือต้องขอบอกว่าคืออาหารนะคะ อาหารเช้าของพิมพ์ก็จะประมาณนี้ค่ะ สายกาแฟดื่มกาแฟ สายโปรตีน สายออกกำลังกายนี่ค่ะ โปรตีนชงกับโปรตีนเม็ด สำหรับโปรตีนชงเนี่ยน้องพีคลูกชายทานตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ ก็โอเคค่ะ ฝากไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมองหาอะไรทำเพิ่ม งานเลี้ยงชีวิตดีอยู่แล้วทำให้ดีที่สุดนะคะทำด้วยใจ นะคะทำด้วยใจ คือทุกๆคนอาจจะคิดหรืออาจจะไตร่ตรอง อาจจะวิเคราะห์ อาจจะวางแผนงานด้วยสมอง แต่จริงๆ คือแบบการทำงานด้วยใจกับการทำงานด้วยสมอง เขาวิจัยมาแล้วค่ะ สิ่งที่เราจะทำจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างสูงสุดคือ my heart ค่ะ คือใจ นะ ถ้าเรามีใจอ่ะ เราพร้อมที่จะเรียนรู้พัฒนา แล้วก็คิดวิเคราะห์ตรึกตรองวางแผน ดังนั้นใจมาก่อนนะคะ ทำด้วยใจรักทุกๆสิ่งค่ะ ทำด้วยใจรักทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงชีวิตหรืองานสร้างอนาคตนะคะ ฝากไว้ค่ะ ถ้าใครยัง มองหาอะไรทำเพิ่ม หรือกำลังมองหางานสร้างอนาคต ทักแชท ทัก inbox มาได้เลยนะคะ ยินดีจะเป็นพี่เลี้ยงดูแลตลอดเส้นทางค่ะ วันนี้ทักทายเท่านี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more. I'm